หลุดพ้นแล้วผมหลุดพ้นจากอีส้มแล้วอู้แล้วมาจริงเฮ้ยส้มจริงว่ะโอ้โห
มิสเตอร์คูน Yeah สาย
สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันในนั่งเกม Fortune Tiger ครับผมเอ้าลุยกันหน่อย ผมทุนมา สองพัน ครับ จัดไปเลยดีกว่าห้าสิบหมุนวันนี้ไม่มีแผนการเล่นนะปล่อยสมองไหลไปชิวๆ เฮ้ยอีส้มมาทักทายว่ะ เริ่มจะไม่ค่อยดีครับ แล้วเสือยังไงห้ามเนี่ย องค์ประกอบมันครบจริงๆมาหยอกๆด้วยนะคุณผู้ชมครับนะ แล้วรอบนี้ยังไงโอ้แล้วส้ม ส้มจี๊ดหลอนต่อเนื่องครับ ผีอีส้มไปเต็มแผงกูจะหยิกไข่มึงเออเต็ม คูณสิบมาคุณผู้ชมรอบแรกถือว่ายังดีนะ เฮ้ย ผมกดออกก่อนเลยแล้วกันครับจะทิ้งเบ็ดเสียหน่อย เฮ้ยแล้วมาอีกหนึ่งลาย ต่อเลยแล้วกันครับนานๆจะเจอพี่เสือจ่ายโคตรดีอ่ะ เอาไป แต่อย่าให้อีส้มมาอีกแล้วกันนะ ผมหลอนน่ะ อืม ต้องแบบนี้ เสือแท้มันต้องแบบนี้คุณผู้ชมครับ
Yeah.
โอ้ กี่หมุนน่ะสามหมุน สามหมุนมาหนึ่งรอบครับ รอบนี้ดูดิกี่หมุนดิ ถ้ามาอีกนี่ถ้ามาอีกนี่ สองสามนี่เลยครับตรงนี้เลยลิงก์นี้เลยของดีครับนานๆทีจะมานะคุณผู้ชม นี่โชว์ให้ดูเลยครับ อืม ของนี่ เอาแล้วอีส้มมึงมาทำไม ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีอะ ยังไง มันจบแล้วครับนาย จบจริงๆครับว้าว โอ้เย็ดเย่ อีส้มเต็มระบบว่ะ อีกรอบไหมโอ้ เหนื่อย เหนื่อยใจจริงๆมา ได้ส้มอีกเต็มแผงมาพรุ่งนี้กูจะเอาไปไหว้เจ้าหน่อยเว้ย ได้จริงคูณสิบ เห็นเป็นท้ออ่ะคุณผู้ชมครับคือตัวอื่นมันไม่ออกเลยนะ หลอนจัดเลย อืมแต่เล่นแป๊บเดียวนะคุณผู้ชมครับดูเด็เด้งมาเก้าร้อยแล้วอ่ะ อุ้ยต่อให้จบเลยแล้วกันครับห้าสิบ turbo spin นี้ แนะนำเพื่อนๆว่าอย่างนี้นะให้หยุดเล่นไปเลยฮะกำไรนิดหน่อยก็โอเคแล้วอ่ะบางคนแบบไปซัด bet สูงๆแล้วแบบ กำไรไม่มีเลยนะกลายเป็นขาดทุนซะงั้นครับ เกมสามแถวเนี่ยช่วงไหนว่าวก็ต้อง ระวังเอาไว้ด้วยนะ ไปคุณผู้ชมครับ มีทุนแล้วก็ต้องต่อหน่อยแล้วกันขอเป็นสามสิบเลยแล้วกัน มาครับผม เอาจริงเอาจังต้องจัดหน่อย มีทุนใหญ่เสียมันต้องบวกมากกว่านี้
Nice.
ครับ
Nice. Yeah.
ต้องแจกแล้วพี่ ต้องแจกแล้วพี่เสือ โอ้โหเงียบนะ ดูดิ ดูทนดูดิ
Nice.
ไม่ค่อย work ครับ เอ่อผมหยุดเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับ ดูแล้วมันถ้าจะไปไม่รอดนะ ไป เอ่อเก็บเบ็ดมือ เอาให้เหลือสักสองพันแล้วกันครับ ลุยให้เหลือสักสองพันยังไงยังยังอีก เจอคลิกรัวๆหน่อยพี่เสือเป็นไง งึบ
Nice.
งึบ
Yeah.
งิกงิก งึบงึบ งิกงิบ อ้าวเงียบเลย โอ้ เป็ดมือไม่ออกเลยครับ ออกออก มันต้องมาวะต้องออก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 แต่ขี้กูจะออกแล้วเอ้ย
Nice.
แย่ โหทำเสียระบบเลย
Nice.
เป็ดมือแม่งทำเสียระบบจริงคุณผู้ชมครับ อ่ะสองพันเรียบร้อย เล่นไปเล่นมาทุนเหลือสองพันเท่าเดิมนะ เกินไป เอาแล้วไง แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะโทโบห้าสิบ spin ก็ได้ครับเพื่อนๆนะที่ทำให้เราบวกอะ ไหนลองดูดิจริงไม่จริง ไม่ได้มโนนะแต่มันมาจริงๆอ่ะคือ bet turbo spin ห้าสิบเนี่ย แล้วมันเอาจริงเอาจัง
Nice.
ของดีครับ
Yeah.
ยังไง พี่เสือหลุดพ้นว่ะ หลุดพ้นจากอีส้มเรียบร้อยคุณผู้ชมครับ ดีใจกับผมหน่อยเถอะเต็มมาเต็มสวยงามครับ แปดร้อยคูณสี่ นี่ไง ทำให้ผมมั่นใจเลยเนี่ยว่าโทโบห้าสิบ spin เนี่ยมาแน่ๆครับ อืม ของจริงๆ หอมอร่อยครับ แต่ที่เราพลาดเนี่ยเราไปช็อตกับ bet ห้าสิบเอ้ย bet สามสิบนะ ว้าวเด็กรัวๆเลยครับ อืม ปึ๊บ ดูเด้ ดูเด้ แต่ที่สงสัยนะคือมันมีแต่ big win จริงๆครับคุณผู้ชมนะ หรือมันล็อก ถ้าล็อกแบบนี้ก็ยอมให้ล็อกนะไม่แตกรัวๆคุณผู้ชมครับมา big win โคตรบ่อย มายอมให้ล็อกเลย อีกสักดอกหนึ่ง big win ว่าไง โอ้ยเฉียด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  นี่ ยอมยอมไม่โดนล็อกดิ มาดิเพื่อน
Yeah.
รักเลยครับรักเลยแบบนี้
Nice. Nice.
อ่า ก็ทุนหนึ่งพันนะจากที่เราเสียไปเมื่อกี้เราตีกลับมาได้ครับกำลังสวยงามอยู่ กดต่อผมว่าผมบวกมากกว่านี้อ่ะแต่แนะนำเพื่อนๆครับว่าอย่าทำตามแล้วกันนะคือใจผมมันมาแล้วไง อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะมาใจกล้าๆหน่อยเว้ยเป็ดร้อย คุณผู้ชมวัด วัดผลหน่อยโอ้โห ไม่ไหวละ เปิดหน่อยแล้วกันครับห้าสิบตัวสปิน สูตรเดิมของเรามันจะเกี่ยวทุกอย่างไหม ดู วัดกันไปเลยครับ เบ็ดมือหรือ turbo spin ที่ทำให้เราบวก ยังไง นี่ไงเหตุผลมันอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมแล้วนะ สี่พัน ได้อยู่นะคือเห็นผลชัดๆเลยว่าโทโบห้า spin เนี่ยของจริงครับทำให้เราเด้งตลอดได้มาสี่พันถ้าเราอยู่ตอนนี้ก็กำไรสองพัน หายใจฮึบ เอาอีกสักหน่อยเอาอีกสักตั้งหนึ่งแล้วกันครับผมขอกำไรอีกสองพัน โทโบห้าสิบนิดเลยเฮงเฮงรอบสิบโมงเช้าครับสิบนาที ไม่โดนหรอกอีส้มอ่ะ ดูดิ จะบินไม่บินครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ
Nice.
หลุดพ้นแล้วผมหลุดพ้นจากอีส้มแล้วอู้แล้วมาจริงเฮ้ยส้มจริงว่ะโอ้โห มันจบแล้วครับนายรอบที่สาม ไอ้ซ่าเอ้ยผมโดนงานจริงๆว่ะ อ่ะโอ้คุณผู้ชมครับ ไม่ไปต่อแล้วนะ เจอส้มแบบนี้แล้วผมท้อ อืมของแท้แว่แวบว่ะคุณผู้ชม อ่ะก็เราไปจัดกันดูกันเอาเองแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ แต่เจ้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วจะมาเจอคลิปดีๆมันๆอย่างนี้ทุกวันเลยมีอะไรให้ดู นี่ไง ของดีของดีบอกเลย ยอมให้ล็อกเลยแบบนี้